มึงเบรกเบรกเบรก
เฮ้ยมึง คนปะวะ
คนมึง
เฮ้ยเราต้องลงไปช่วยเขาปะวะ
เฮียไงดีวะ มึงจะลงทำไมอยู่บนนี้แหละเดี๋ยวกูโทรเรียกตำรวจให้เขามาช่วย
ไม่ไม่เอามึงเบอร์กู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้อะมึงเบอร์อะไรก็ได้อะ
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กู search ก่อน
มึงหาเจอยังวะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหกหกเก้านะกูโทรเลยนะ
เออเออโทรเลยโทรเลย
สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะพี่อ่าคือ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือคะ
ค่ะพี่คือหนูเจอคนนอนอยู่กลางถนนนะคะพี่
ที่ไหนคะ
เอ่อน่าจะอยู่แถวๆถนนลำลูกกาคลอง
ลำหินมึงแถวแถวลำหิน
คลองสิบอะค่ะ อ๋อแถวลำหินค่ะพี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยค่ะ
ค่ะ เอ่อศูนย์เก้าหกค่ะ
เฮ้ยกูว่าเขานอนนิ่งอ่ะเราลงไปช่วยเขาแล้วเอาไปโรงพยาบาลดีกว่ามึง
เก้าเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าหก มึงจะลงทำไม
ค่ะ เดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ค่ะค่ะ มึงเคยจะเชื่อกูบ้างไหมนี่ อีเมนขึ้นมามึงจะลงไปทำไมเนี่ย อีเมนมึงขึ้นมา
เฮ้ย
เฮีย อีเมนอีโอ้ยเฮียขึ้นรถเร็ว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  เฮ้ย ไปเลยมึงไปเลยไป
เฮีย
เฮียโอ้ยเฮีย
เฮีย
มึง
เฮีย
เฮีย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันตามมาเนี่ยทำไมมึงไม่เชื่อกูวะเมื่อกี้
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงอย่าโวยวายดิกูว่าขับอยู่อ่ะมึง
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงจะมาให้กู
เห็นกูทำอะไรอ่ะ
กำลังคำนวณเส้น
โวยวายได้ยังมันขับตาม
มึงปิด จี พี เอสไป
ทางใหม่
เรามาเนี่ย
ก่อนดิ
มึงรีบไปเลยมันตามมาแล้วเนี่ย
กูก็เร่งอยู่เนี่ย กูก็เร่งอยู่ไม่เห็นหรอ
ก็แซงมันไปดิวะ
อยู่อ่ะเห็นมันอยู่ไอ้
ไอ้มึงมึงมันมีปืนนะ
เฮีย เฮียทำไงดีวะทำไงดี มึงมึงใจเย็น
ไม่ได้มึงไม่ได้
มึงก่อไว้มึงก่อไว้ มึง เฮีย เฮีย
เฮียมึงทำไงอ่ะ
มึงไม่ต้องกลัวแล้วเราใหญ่กว่าว่าเดี๋ยวกูจะขับชนแม่ให้หมดเลย เฮียมึงหาที่จอดไอ้แมนมึงหาที่จอดไอ้แมน
แล้วมึง
จริงเลยไอ้เฮียมึงหาที่จอดไอ้แมน มึงตื่นมาเลยกูรู้ว่ามึงแกล้งกู แกล้งกูใช่ไหม
ตายวะ
ตื่นดิวะ ตื่นดิวะมึง ไอ้พวกเฮียมึงเข้ามาทำไมปล่อยกู
เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆหาอะไรอุดปากมันดิ
ปล่อยกูปล่อยปล่อยกู
เฮ้ย
ปล่อยกู
เชี่ยรถแม่งพังหมดแล้วเอาไงดีวะ โอ้ยเชี่ยแม่งกัด
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เชี่ยมึงทำอะไรวะ